สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งานนายอินทร์สนามอ่านเล่นตอนพิเศษรัชดามาหานะเธอนะครับ วันนี้งานของเราอัดแน่นด้วยโปรโมชั่น อัดแน่นด้วยหนังสือใหม่ แถมยังมีพรีเมียมสุด exclusive ภายในงานอีกด้วย วันนี้นะครับ กี้จะพาทุกท่านนะครับ แฟนๆนักอ่านทุกคนมาดูหมวดหนังสือต่างๆ ภายในงาน รวมถึงแนะนำโปรโมชั่น แนะนำของพรีเมียมสุดพิเศษ มาทวนโปรโมชั่นกันก่อนนะครับสำหรับงานนายอินทร์สนามอ่านเล่น โปรโมชั่นสุดพิเศษ 1-3 เล่มลด 15% 4 เล่มลด 20%ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ box set เราก็ลดไปเลย 20%รวมถึงสินค้า shock sale ด้วยลดกันไป 50-70%ครับ มาหมวดแรกมาทางหมวดแรกกันก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดนักอ่านท่านใดนะครับ สนใจเกี่ยวกับหนังสือแนวจิตวิทยาพัฒนาตน มาตรงนี้ไม่พลาดแน่นอนสำหรับใครที่สนใจหนังสือแนวนี้นะครับเขาบอกว่า หนังสือเนี่ยนอกจากเป็นเพื่อนตอนเราเหงาแล้ว ยังเป็นครูได้อีกด้วย มันเป็นครูยังไง มาโซนนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับหมวดจิตวิทยาและพัฒนาตนจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นครับ มาเล่มแรกกันก่อนนะครับ เล่มนี้เลย คิดเร็วและช้า เล่มนี้นะครับเขาบอกว่า รวมความสำเร็จความบกพร่องในการตัดสินใจของมนุษย์ ผ่านมุมมองของนักคิดและนักจิตวิทยา ที่สุดในยุค เขาบอกว่าเล่มนี้นะครับ ขายดีมากจนติด top 10 อันดับหนังสือขายดีภายในงานนายอินทร์สนามอ่านเล่นในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้ยังไม่พอเขาบอกว่าเป็นหนังสือเล่มใหม่จากสำนักพิมพ์วีเลิร์นใครอยากได้หนังสือแนวพัฒนาตัวเองสักเล่ม ถือว่าเล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่อยากจะแนะนำครับ มาต่อกันเลยสำหรับเล่มต่อไป อ่ะ เขียนแบบนี้ ขายดีสำหรับเล่มนี้นะครับ อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น สำหรับภายในเล่มเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะรวมวิธีการพูดคุย แนวการพูดคุยว่าคุยอย่างไรให้เราเป็นคนเก่ง คุยอย่างไรให้ผู้ร่วมสนทนากับเรา รู้ว่าสิ่งที่เราจะสื่อสารคืออะไรสำหรับเล่มนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ว่าจะเป็น CEO หรือนักธุรกิจรวมถึงศิลปินที่ต้องการจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นการแค่การพูดเล่นนะฮะแต่เวลาคู่บทสนทนาที่เราคุยด้วยนะเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราจะสื่อสารคืออะไร เล่มนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับอย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นครับมาเล่มไหนเล่มไหนกันดี เล่มไหนกันดี เขาบอกว่าทำไมคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีจัง เล่มนี้นะครับเขาบอกว่า พูดไม่ต้องเก่งก็สามารถจับใจคนฟังได้ ซึ่งเขาบอกว่าด้วยเทคนิค เฉพาะจากนักจัดวิทยุของประเทศญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียง ขายหนังสือดีอันดับหนึ่ง มันเป็นยอดขายที่ดีมากจากงานสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมานะครับ นอกจากนี้ไม่พอยังทำยอดขายถล่มทลายที่ประเทศญี่ปุ่น ติดอันดับหนึ่งในทุกชาร์ตหนังสือขายดี การันตีด้วยยอดขายขนาดนี้ไม่พลาดนะครับ ใครที่มางานนี้มาหยิบมาลองอ่านสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้ แล้วจะรู้ว่าทำไมคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกดีจัง มันเป็นหนังสือที่พัฒนาตัวเอง เป็นแนวเชิงจิตวิทยาที่อยากจะแนะนำมากๆครับ มาต่อกันเลยสำหรับอีกสักหนึ่งเล่ม เทคนิคจำแบบกาวตาช้าง ติดสนิทไม่มีวันลืมใน1 นาที เขาบอกว่าเล่มเนี้ยครับ ใช้เวลาน้อยจำได้นานไม่ต้องพยายามแต่จำไม่ลืมแหมคำเคมก็มาสักขนาดนี้แล้วเขายังพูดว่า เทคนิคสุดฮิตจากนักเรียนนักศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น หนังสือเล่มนี้ขายดีขนาดที่ว่าขายดีมากๆในงานสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมาคำเคมเนี่ยใช้เวลาน้อยจำได้นานไม่ต้องพยายามแต่จำได้ลืม มันมีทริคอะไรในเล่มนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ มาต่ออีกสักหนึ่งเล่ม นี่เขาบอกว่าเป็นหนังสือขายดี เทคนิคสรุปแบบญี่ปุ่น เข้าใจง่ายจำได้ง่ายจำได้ไวถ่ายทอดเก่ง เขาบอกว่าไม่ว่าข้อมูลจะเยอะขนาดไหน ไม่ว่าเรื่องที่อ่านจะซับซ้อนเพียงใด ไม่ว่าการเรียบเรียงความคิดจะมีปัญหากับคุณมากสักเท่าไหร่ ด้วยเทคนิคนี้ของคนญี่ปุ่นน่ะเขามีการจัดแนวกรอบความคิดกระบวนการกลั่นกรองความคิดในการ present งาน ถือว่าอีกเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่อยากจะ present งาน หรืออยากจะนำเสนองานกับอาจารย์ เล่มนี้ทำให้คุณจัดการกรอบความคิดของคุณให้เหลือภายใน 3 นาทีได้ เป็น trick ยังไงแนะนำเลยครับสำหรับเล่มนี้เทคนิคสรุปแบบญี่ปุ่นจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นครับ กี้แนะนำไปแล้วประมาณ 5 เล่ม แต่การแนะนำของกี้เนี่ยอาจจะแบบว่าอ่านไม่ครบทั้งสำนักพิมพ์เพราะว่าสำนักพิมพ์วีเลิร์นเนี่ยเขามีหนังสือมากมาย เดี๋ยวเราจะให้พี่บิวผู้เชี่ยวชาญ ในหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนนะครับ มา ช่วย guideline หน่อยสำหรับลูกค้าที่มาในงานแล้วไม่รู้ว่า อยากจะอ่านหนังสือพัฒนาตนสักเล่มครับพี่บิวแต่ไม่รู้ว่าเล่มไหนเด็ดเล่มไหนดีที่งานสนามอ่านเล่นในครั้งนี้ อยากให้พี่บิวลองแนะนำให้น้องสักประมาณ5เล่ม5เล่มดีกว่าเนาะเอาเล่มไหนดีพี่บิวครับ
ได้ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ Beauty Ding Dong กิงกองแก้วอีกแล้วนะคะปกติเนี่ยใช่ปกติก็จะเห็นบิวอยู่ที่สาขาเมกาบางนา
ชื่อปังเลย
วันนี้ก็มาโผล่ที่เดอะสตรีทรัชดาค่ะ
ครับ
ก็จะมาแนะนำสำนักพิมพ์วีเลิร์นเนี่ยเขาเด่นในเรื่องหนังสือจิตวิทยาใช่ไหมคะ
ครับพี่บิว
โอเค วันนี้จะมาแนะนำสัก 5-6 เล่มละกัน เล่มนี้เลยค่ะ
เล่มไหนดีเอ่ยเล่มไหนดีเอ่ย
นี่เลย เล่มนี้นะคะชื่อเรื่องว่าริเนนค่ะริเนนเนี่ย
อืม
เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจนะคะในญี่ปุ่น แต่ผู้เขียนนะเขียนโดยคนไทยนะคะ ก็คือว่า
อืม
เขียนโดยดร.กฤตินีค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อืม
ได้คลุกคลีอยู่กับบริษัทที่ประสบความสำเร็จนะคะริเนนเนี่ยก็จะคือการสร้างธุรกิจ 100 ปีด้วยหลักคิดญี่ปุ่น
อืมอืม
ตรงนี้นะคะริเนี่ยแปลว่าเหตุผล
อืม
ส่วนเนนเนี่ยแปลว่าสติ
อืม
เอามารวมกันเนี่ยก็คือเหตุผลค่ะ เหตุผลของสตินั่นเอง
อ่า
ก็คือว่า จากที่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ ริเนนเนี่ยจะเป็นปรัชญานะคะการหลักการของการทำงานของคนญี่ปุ่น
อืมอืม ครับ
บริษัทที่เราเห็นว่ามีอายุ 100 ปีเนี่ยบางบริษัทในญี่ปุ่นเนี่ยมีอายุถึง 1,000 ปีเลยเขาทำยังไงนะ
ว้าว
ก็คือแบบว่าอาจจะต้องผ่านแบบว่าสงครามโลกไหมคะสงครามโลกแล้วก็
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านทุกช่วงทุกสมัยทำไมเขาถึงอยู่ได้
ใช่ ก็คือแบบ
เราจะรวมไว้ที่หนังสือเล่มนี้เนาะพี่
ใช่หนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ มาอ่านได้
ก็ เราจะรู้ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระเบียบมีการจัดกระบวนการความคิดที่ดีซึ่งหากเราได้หนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นไปพัฒนาตัวเองไปอ่านสักเล่มก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะอย่างที่กี้บอกไปข้าง่ต้นว่าหนังสือนอกจากจะเป็นเพื่อนแล้วยังเป็นครูแต่ครูในที่นี้เป็นการแบบเหมือนประมาณว่าครูผ่านตัวหนังสือเป็นการซึมซับความรู้จากหนังสือสักเล่มหนึ่งอ่ะต่อกันเลยพี่อีกสักเล่ม
ใช ค่ะ ต่อไป เล่มเมื่อกี้เนี่ยก็พูดถึงเกี่ยวกับการอยู่ได้นาน
อืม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 
100 ปีใช่ไหมคะ
ครับครับ
ส่วนเล่มต่อไปเนี่ยก็จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม ครับ
ก็คือนี่เลย The Disruptor เขียนโดยคนไทยนะคะ ก็คือคุณรวิทย์ หานอุตสาหะค่ะ
อืม
เล่มนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่าคุณรวิทย์เนี่ยเป็น CEO ของสำนักพิมพ์แป้งศรีจันทร์นะคะ
อืมอืมอืม
ใช่เขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจในที่สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยรุ่งๆใช่ไหมคะแล้วพอ
ครับ
โลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้คนเนี่ยเริ่มสนใจอย่างอื่นเนี่ยธุรกิจของเขาเนี่ยจะทำการเปลี่ยนแปลงแล้วจะอยู่ต่อได้ไหม
อืม อืม
ซึ่งถ้าพูดถึงแป้งศรีจันทร์เนี่ยเขาอยู่มามากกว่า 70 ปีแล้วนะคะ
ใช่
ใช่อยู่มานานมากแล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็จะมี case study ในบริษัทอื่นด้วยนะคะ ในเล่มนี้ลองมาอ่านได้
อืม อ๋อคือแป้งศรีจันทร์น่ะเป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่อยู่มานานซึ่งเขาก็มีการปรับ
ใช่ นี่
ผลิตภัณฑ์ปรับกลยุทธ์ในการตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยเนาะสำหรับใครที่อยากรู้เทคนิคว่าเขาอยู่มาได้อย่างไรยังคงความเป็นศรีจันทร์อยู่จนถึงปัจจุบันได้อย่างไรอีกหนึ่งเล่มที่อยากแนะนำเช่นเดียวกันนะคะพี่บิว
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เล่มต่อไปนะคะเป็นเล่มที่
ครับ
จะพูดว่าเป็นหนังสือคลาสสิกเลยก็ได้ เพราะว่าขายดี
อ่ะอ่ะอ่ะ
10 ปีต่อกันเลยนี่คือเล่มนี้ค่ะ
ว้าว
ชื่อเรื่องว่า Mindset
อืม
ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา เขียนโดยคุณแคโรลค่ะ คุณแคโรลเนี่ยก็เป็นนักจิตวิทยานะคะ ที่โด่งดังในอเมริกาค่ะคำว่า mindset เนี่ยก็คือทัศนคติใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนแบบไหนในสองแบบนี้ก็คือ fixed mindset ก็คือ
อืม
ไม่มีการพัฒนาตัวเอง คิดว่าฉันไม่สามารถเป็นได้มากกว่านี้แล้ว
อืม ตีกรอบให้ตัวเอง
หรือ ใช่ตีกรอบให้ตัวเองว่าแบบฉันทำแค่นี้พอ หรือว่าคุณจะเป็น
อืม
growth mindset ก็คือว่าฉันพัฒนาได้ ฉันไปต่อได้อีกอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่าในเล่มนี้นะคะ จะพูดถึงหลายแนวเลย ก็เดี๋ยวขอยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลารถติดเนี่ย เราอาจจะเบื่อเนาะแล้วเราอาจจะโวยวายว่าแบบ เอ๊ะทำไมรถติดจังทำไมฉันต้องมาอยู่ในรถคันนี้แล้วรถติดด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิดค่ะ ให้เป็น growth mindset ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องหาอะไรดูไหมฟังพอดแคสต์หรือว่าเรียนภาษาอังกฤษด้วยก็ได้นะคะ
อืม
รถติดเป็นชั่วโมงนี้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้
อืมอืม สำหรับใครที่อยากได้หนังสือเกี่ยวกับการจัดกรอบความคิดของตัวเองเนาะ Mindset ถือว่าเป็นหนังสือจิตวิทยาที่ขายดี
ดีมาก
10 ปีติดต่อกัน การันตี 10 ปีนี่คือหนังสือเล่มหนึ่งที่จะอยู่มาได้ 10 ปีคือผลตอบรับต้องดี
ใช่
กระแสตอบรับต้องดีนะครับ
ใช่ โอเค
มาถึงเล่มต่อไปกันเลยครับพี่บิว
เล่มต่อไปนะคะ ชื่ออาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคะ Eat That Frog
อืม ฮะ
กินกบ กินกบตัวนั้นซะ เล่มสีเขียวนี้
มันยังไง
ทำไมเราต้องกินกบด้วยล่ะ เรากินกบได้เหรอ
อ่า
เขียนโดยคุณไบรอัน เทรซี่ก็เป็นนักจิตวิทยาเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็คือว่าถ้าบอกเป็นในๆนะก็ สมมุติว่าคุณตื่นเช้ามาเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกเนี่ย คุณอาจจะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องเร่งด่วน
อืม
ให้คุณเนี่ยทำให้เสร็จภายในวันนั้นเลยทำให้เสร็จภายในเช้านั้น
อืม อืม
ส่วนตอนบ่ายตอนเย็นคุณก็จะสามารถนำเวลาไปทำอย่างอื่นได้
อืม
จะเป็นเทคนิคหลักการนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง
อ๋อ
ใช่งานต่างๆที่เราแบบยังไม่ทำสักทีหรือพูดเป็นภาษาไทยได้ไหมว่าแบบดินพอกหางหมูอะค่ะ
อ่าสะสมไปเรื่อยๆ
การ บ้านอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ สามารถนี่อ่านเล่มนี้ได้เลยเอามาปรับใช้กับตัวเองได้
อืมเป็นหนังสือขายดีและแนะนำภายในงานนายอินสนามอ่านเล่นตอนพิเศษรัชดามาหานะเธอด้วยเนาะพี่บิว
ต้อง ใช่ค่ะ
อ่ะอีกสักสองเล่มหน่อยไฮไลท์
อีกสักสองเล่มหน่อย
เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้านักอ่านที่เข้ามาภายในงานนะครับ
โอเคได้ค่ะ นี่เลยเล่มนี้อ๋อเล่มนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า Grit ค่ะ Grit เนี่ย
อืม
แปลได้หลายแบบนะคะ ก็คือแบบความอดทน วิริยะอุตสาหะอะไรอย่างนี้ เขียนโดยคุณเองเจล่าค่ะนี่เล่มนี้นะคะ
อืม
ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการฝึกฝนตัวเองไหม
อืม
สมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยบิวนะคะเคยเป็นนางรำอยู่ชมรมนาฏศิลป์ใช่ไหมเราก็ฝึกรำไทยอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ในการฝึกฝนจนกว่าเราจะประสบความสำเร็จขึ้นเวทีแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับพรสวรรค์เนี่ยเราไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ สมมุติว่าบิวแสดงเสร็จใช่ไหมแล้วมีคุณครูเดินมาชมว่าแหมลูกมีพรสวรรค์จังเลยจริง
อืม
ๆ ไม่ใช่นะคะ จริง ๆ มันคือ grit ค่ะ ก็คือความอดทนของเราในการฝึกฝนใช่
อืม
อันนี้เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่านแล้วก็ ไปสอนลูกช่วยพัฒนาลูกในความอดทนได้
ถือว่าเล่มกริดนี่คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยคุณพ่อคุณแม่หรือคุณหนูหนูเขาบอกว่าพรสวรรค์เนี่ยมันต้องมาควบคู่กับพรแสวงถ้าเรามีพรสวรรค์แต่เราไม่มีพรแสวงก็จะไม่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเล่มที่อยากแนะนำครับ
ใช่ แนะนำเลยค่ะ
มากันเลยต่อเลยครับพี่บิว
สุดท้ายแล้วปิดท้ายสวยๆเก๋ๆด้วยเล่มนี้เลยค่ะ
หน้าปกสวยมาก
หน้าปกน่ารักมากน่ารักเหมือนเราสองคนเลย
<laughs>
<laughs> ชื่อเรื่องว่าดิสนีย์แลนด์ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรัก
ว้าวแค่ชื่อก็
ว้า ว
น่าอ่านแล้ว
ใช่แต่ว่าขอโทษนะคะคุณผู้ชายส่วนมากเห็นเล่มนี้แล้วไม่กล้าหยิบเพราะว่าคิดว่าเป็นหนังสือของผู้หญิงไหมแบบ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงนุ่งนิ้งนุ่งนิ้งไป
ให้ผู้หญิงอ่านใช่แต่ ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชายอ่านได้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจ
ครับ
เล่มนี้นะคะก็เขียนโดยคนญี่ปุ่นนะคะชื่อคุณซากุระอิเอริโกะค่ะซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนักอบรมนะคะ
ครับ
สอนพนักงานนะคะสอนพนักงานที่ทำงานอยู่ในดิสนีย์แลนด์เนี่ย สอนไปประมาณเกือบแสนคนเลยนะคะ 100,000 กว่าค้นเลยใช่
โอ
เล่มนี้เนี่ยก็จะบอกความลับบอกเนื้อหาข้อมูลต่างๆที่เขาได้ฝึกอบรมพนักงานในนั้นเนี่ยซึ่งเขาก็จะเน้นบทแรกๆเลยนะคะก็จะเน้นเรื่องการสื่อสารค่ะถ้าเราสื่อสารดีเนี่ยทุกอย่างก็จะราบรื่นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือ 5-6 เล่มนี้ขายดีทั้งหมดเลยนะคะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะภายในงานนายอินสนามอ่านเล่นนะครับขอขอบคุณพี่บิวนะครับที่มาแนะนำหนังสือนะให้กับนักอ่านทุกท่านนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งภายในงานนายอินสนามอ่านเล่นที่เราได้รวบรวมหนังสือเด็ดหนังสือดีจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นมาเอาใจแฟนๆนักอ่านทุกท่านนะครับ
ค่ะ
เน้นย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับสำหรับโปรโมชั่นภายในงานนะครับ 1-3 เล่มลด 15% 4 เล่มขึ้นไปลด 20% รวมถึง box set ด้วยครับนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับสินค้า shock sale ลดไปเลย 50-70% เข้ามาในงานเราบอกว่าหนังสือก็จัดเต็มโปรโมชั่นก็จัดหนักเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีของพรีเมียมสุด exclusive สำหรับลูกค้าท่านใดซื้อหนังสือภายในงานครบ 1,000 บาทรับไปเลยปกผ้า Love at First Read แบบนี้นะครับนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับซื้อครบ 1,500 บาทนะครับรับเป็นนี่ปิ่นโตหรือว่าจะเลือกเป็นกระบอกน้ำแบบนี้ก็ได้สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะเป็นปิ่นโตแบบวินเทจอย่างนี้เลยและเมื่อลูกค้าท่านใดซื้อครบ 2,500 บาทนะครับนี่รับเป็นเสื่ออเนกประสงค์รับไปเลยนะครับนอกจากนี้ยังไม่พอเรารู้ว่าลูกค้าจัดหนักจัดเต็มซื้อหนังสือเยอะหนังสือแน่นเพราะโปรโมชั่นก็ดีหนังสือก็ดี เมื่อลูกค้าซื้อครบ 3,500 บาท รับเป็นนี่ไปเลยกระเป๋าล้อลากขนหนังสือกลับบ้านได้เลยครับ สำหรับงานนายอินสนามอ่านเล่นของเรานะครับ เปิดยาวๆยาวๆกันไปเลย ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 กันยา ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาช็อปยาวๆ ไปจนถึง 4 ทุ่ม จัดหนักด้วยโปรโมชั่น จัดหนักด้วยหนังสือ จัดหนักด้วยของพรีเมียม ยังไงนะครับ หากลูกค้าหรือนักอ่านท่านใดสนใจว่าภายในงานมีหนังสืออะไรบ้าง มีหนังสือโซนไหน โปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆอะไร สามารถติดตามได้ที่เพจร้านนายอินนะครับ เราจะอัปเดตตลอดเวลาสำหรับหนังสือโปรโมชั่นหรือแนวหมวดต่างๆ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเจอกันในหนังสือหมวดไหน ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
นายอินสนามอ่านเล่นตอนพิเศษ รวมหนังสือขายดี สำนักพิมพ์ดัง โปรโมชั่นโดนใจ บุ๊กบุฟเฟ่หยิบไม่อั้นช็อปครบรับพรีเมียมสุดน่ารัก 3-13 กันยายนนี้เดอะสตรีทรัชดา น้องอินรับหิ้ว สะดวกโปรดีส่งฟรีทั่วไทยที่ naiin.com.